หากพวกเรานั้นเป็นขยะจะตบมือพัน
แปะแปะ
หากเจมส์นั้นเป็นขยะจะตบมือพัน
โอ้ จอดนี่ไหม ตัวดู
มันมาจากพี่เจมส์แล้วพี่เจมส์พูดคำนี้พวกกูติดเลยเฮีย
มันมาจากเกมมือถือเกมหนึ่ง
ไปโดนกูไอ้เหี้ย ขยะ
ทำไมกูเหมือนมาฆ่าตัวตายไงก็ไม่รู้
เฮ้ยทำไมเงากูเป็นอย่างนี้อ๋อ การจอขยะ ขยะ
งั้นบอยรูทข้างบนไปเลยกันนะ
บอยไหนมึงอะ
อ้าวใครเตอร์
ขยะ
สายตาขยะ
ขยะ
เจอแล้ว 5.56
มีแต่ลูกใช่ไหม
ไม่ปืนก็มี
อ๋อไม่มีเรื่องเจอแล้ว อุ้ยมันเขียนภาษาแล้วนี่
ภาษาขยะ
ใจเย็นใจเย็น
เจมส์เจออีกแล้วเจมส์สองกระบอกเจมส์อ๋อไม่ใช่เฮียนี่ไซก้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นสวย
จะเป็นทุกเรื่องเลยไง
User joined your channel.
ใครวะใคร
ในเกม
ขยะ
ว่ามันเป็นโรคขยะขึ้นสมอง
เฮ้ยมันเคลื่อนที่มาหาเราอะเฮ้ยมันอยู่ในนี่มันอยู่หลังผมมันอยู่ตรง
อยู่ตรงกูอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย
กูรวมไปเรียก
จ้าลูกซองเลยเม
น็อกหนึ่งเจมส์น็อกหนึ่ง
ไม่นะขยะ
เจมส์หลังหินหลังหิน
เกมห้อง
อ๋อบูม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 245ไม่มีปืนไม่มีปืน หลังหินไม่มีปืน
ผมเห็นแล้วแต่ว่ามันมีคนเข้ามา
เนี่ย
มันไม่ตายมันไม่ตาย อ๋อไปเลียน โอ้ชีโน ขยะไอ้ขยะ
ขยะตายยังเหลือยิ่งกว่าขยะอีกก็คือเนี่ย
พี่บอยมึงต้องไปแก้แค้นก่อน
โอเคแก้แค้น
ถ้ามึงตายมันคือ
อย่าไม่บอกเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
โอเก็บไว้เลย
เดี๋ยวเล่นนานไปเดี๋ยวมันเบื่อเดี๋ยวมันเบื่อ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยบอยเดี๋ยวลงกลับไปที่เดิมเมื่อกี้ลงกลับไปเชื่อกู
ทำไมอะ
ได้กลิ่นแมงวันเปล่า เนี่ยกลิ่นมึง ขยะ
ขยะ นั่งได้ยินนะ
ข้างบ้านข้างบ้านขวามือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกไปขวามือ ไปพุ่มไม้
ลงเลยวนเลยวนเลยวนเลย
กระโดดไปกระโดดลงไป
ขยะ ขยะไม่รู้เลยพี่อยู่ตรงถังขยะขยะ
เอาไว้